ซุนเจี๋ยไขว้เลอ บวงสือยู่อี่ สุขสันต์วันตรุษจีนนะคะ ขอให้สมหวังในทุกๆสิ่งค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าครัวกับโนตินะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ของเทศกาลตรุษจีนนะคะ ก็ขออวยพรทุกคนนะคะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับเทศกาลตรุษจีนนั่นก็คือขนมมงคลนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำขนมมงคลสำหรับเทศกาลตรุษจีนนะคะ เราก็เลือกมาเป็นขนมถ้วยฟูนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปชมกันเลยค่ะ
ขนมถ้วยฟู หรือขนมปุยฝ้าย ที่เมื่อถึงเทศกาลตรุษจีนหรือเทศกาลจีน จะต้องมีขนมถ้วยฟูอยู่บนโต๊ะไหว้ด้วยเสมอ เพราะแค่ชื่อภาษาไทยก็ฟังดูให้ความรู้สึกของความหมายที่เป็นมงคลแล้ว ชื่อถ้วยฟูจึงสื่อถึงความเฟื่องฟูความเจริญความรุ่งเรือง ทั้งทางด้านการเงินการงานและการใช้ชีวิตอีกด้วย ขนมถ้วยฟูมีชื่อเรียกเป็นภาษาจีนแต้จิ๋วว่าฮวกก้วย ความหมายสื่อถึงความเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูเช่นเดียวกัน จึงทำให้ขาดขนมถ้วยฟูบนโต๊ะไหว้ไม่ได้เลยในทุกๆเทศกาลของจีน
แม่ๆนะคะที่มีตระกูลโนตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นโนติวันโนติพลัสหรือ plus เอ็กซ์ แอล นะคะ ก็สามารถทำเมนูนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งในเมนูขนมมงคลของตรุษจีนด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ สูตรนี้นะคะเราเลือกสูตรที่วัตถุดิบหาง่ายนะคะ ในตู้เรามีได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่ใช้ผงฟูไม่ใช้สารเติมแต่งใดๆนะคะ เด็กๆก็ทานได้นะคะ ปลอดภัยสำหรับทุกคนในบ้านค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบวันนี้เลยนะคะ เรามาดูส่วนผสมของขนมถ้วยฟูกันนะคะ สูตรนี้ที่เราแนะนำนะคะ สามารถทำได้ทั้งหมด แปด ถ้วย เป็นถ้วยคัพเค้กมาตรฐานนะคะ มาเริ่มกันที่ แป้งเค้กนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมค่ะ น้ำตาลนะคะ แปดสิบห้า กรัมนะคะ น้ำเปล่า ห้าสิบ กรัมนะคะ ไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ กลิ่นผสมอาหารนะคะ เป็นกลิ่นมะลิใบเตยวานิลาได้หมดเลยนะคะ น้ำมะนาวค่ะ สองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เอ่อเผื่อไว้นิดหน่อยสำหรับกรีดหน้าด้วยนะคะ สีผสมอาหารนะคะ วันนี้เราเลือกเป็นสีแดง หรือสามารถเลือกเป็นสีแดงเขียวได้หมดเลยนะ แล้วก็เป็นตัวถาดซิลิโคนนะคะ แล้วก็เป็นตัวถาดคัพเค้กแบบกระดาษนะคะ อ่าตอนนี้ก็ครบเวลาแล้วนะคะ นี่มีเสียงด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง ทาดาดา เฮ้ย โดยปกติแล้วนะคะ ถ้าเราใช้แค่ฝั่งนึ่งนะคะ เราสามารถถอดตัวนี้ออกได้เลยนะคะ นี่เก็บแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็จะทำให้เครื่องเนี่ยกระทัดรัดยิ่งขึ้น แล้วก็ประหยัดพื้นที่ยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยถ้าเราออกไปข้างนอกนะคะ เราเราคิดว่าแพลนเราเนี่ยจะมีแค่นึ่งอย่างเดียวนะคะ ถอดตัวนี้เก็บไว้บ้านแล้วก็พกแค่ตัวนี้ออกข้างนอกก็ได้ค่ะ
Okay.
นี่ถ้าจะ ใช้งานนะ ก็แค่ดึงตรงนี้ออกมา แล้วก็ใส่เข้าไป นี่ มีถังปั่นก็ไม่ได้เพิ่มพื้นที่ให้มันเยอะมากมายเลยนะคะ ก็ยังใช้พื้นที่แบบกระทัดรัดเหมือนเดิมเนาะ วันนี้นะคะ ขนมถ้วยฟูเราก็น่ารักมาก แต่ลายอาจจะ <laughs> ลายอาจจะดู บองแบลไปหน่อย นี่เสร็จแล้วนะคะ ขนมถ้วยฟูนะคะ ที่ทำจากเครื่องโนติ เครื่องนี้เป็นเครื่อง เอ็กซ์ แอล นะคะ เนี่ยเราสามารถแบบว่าต่อชั้นเป็นสองชั้นแล้วก็อบขนมได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้วยฟูนี้นะคะ เป็นถ้วยฟูครั้งแรกที่เราทำนะคะ ก็ออกมาน่ารักเชียว ทุกคนนะคะสามารถใช้เครื่องโนติสร้างสรรค์อาหาร แล้วก็เมนูมงคลของตรุษจีนได้นะคะ นี่
Okay.
เอาสูตรของเราไปทำได้เลยนะ ไม่มีผงฟูนะคะ ก็ยังสามารถฟูได้แตกได้นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยหน้าแตกด้วย สำหรับวันพฤหัสหน้านะคะ เข้าครัวกับโนติจะมาด้วยเมนูอะไรฝากติดตามกันด้วยนะคะ ถ้าถูกใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เมนูนี้ไปให้เพื่อนๆด้วยนะคะ